นี่เอิญ โดดเรียนกันปะเบื่อและอาจารย์หาอะไรก็ไม่รู้
ดีค่ะ
<laughs> นี่ขำหน้าคุณครูอ่ะ สวัสดีคุณครู
ไม่พี่ต้องให้หนูดัดเสียงเว้ย พี่ต้องให้หนูดัดเสียงพูดกับคุณสวัสดีค่ะคุณครูคุณเป็นไง
ฉันจะไม่น่ารำคาญต่อคุณครูอันนิทร นี่คือคุณครูอันนิทร
คือเขียคุณครูใส่สีอะไรหนูขอดูหน่อยไม่ใช่
เฮ้ย โอ้ได้ดูอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เขาบอกว่าให้เราดึงคันโยกไฟก่อนได้มา
มันโยกไปตรงไหนวะ นี่เหรอ
นี่ไงนี่ใช่ใช่
เงียบ
อุ๊ยคุณครูเป็นชักกระตุก
ช้ากระตุกกระตุกกระตุก
<laughs> อะไรวะเนี่ยอุ๊ย
อุ้ยอุ้ยเหี้ยอะไร
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรขึ้น
อะไรเดี๋ยว อะไร
ไป
โอ๊ยไปไหนเดียวคุณเอิญเฮ้ยเสียงอะไรอะคุณเอิญ
ฮะ
เสียงอะไรอะ เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เสียงอย่าง
อะไร
มาเก่งกับกูนะอีปลาทอง
อะไรอะ คุณ
อะไรอะพี่
เฮ้ยอะไรอะเดี๋ยวมันไล่ตามพี่มาเดี๋ยว
Surprise, motherfucker.
A few moments later.
คุณเอิญต้องเดินไปเว้ยมันจะมีแต่แบบความกาวเกิดขึ้น เอาไงดีพี่ไม่กล้าแล้ว <laughs> พี่กลัว วิธีจำสแกเสียงน่ากลัวมากเลยอ่ะ
มาจากด้านไหนอะ
พี่มันมาจากด้านขวาแต่มันก็มาด้านซ้ายแล้วก็ทางตันพี่กลัว คุณครูวิ่งเร็วมากคุณครู ตันอีกแล้วกูเบื่อทางตันว่ะคุณครูอย่าลองดูเลย
กี้ครูมันดักหน้าหนูเลยเว้ยพี่
ครูมันร้ายนักนะ ถ้าเราไปทางซ้ายอีกทีทางซ้ายทางซ้าย
ไปทางไหน
แต่ทางนั้นมันตันอ่ะถ้างั้นเราต้
ซ้ายก็เฮียแล้วพี่
องจุกกับคุณครูป่ะ
ซ้ายก็เฮีย
ต้องจุกอ้อมคุณครูป่ะนี่ไงพี่เจอทางลูกศรแล้วคุณเอิญ
อ้าว แล้วหนูล่ะ
แล้วกลับมาได้ไหมเอ้ยพี่เดินกลับมาได้เดี๋ยวไปช่วยคุณเอิญแป๊บ
ครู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 หนูขอโทษครูหนูจะตั้งใจเรียนแล้วครูหนูจะไม่โดดเรียนแล้วหนูขอโทษหนูขอโทษ
ในที่สุดนะครับเขาก็รอดมาได้เฮ้ยถึงด่านกระโดดปกติแล้ว
พี่อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ย
<laughs> แค่เปิดมาก็แบบ คุณครูต้อนรับเป็นอย่างดี
เปิดมาก็จังไรแล้ว
<laughs> โอ้ไม่ไหวเลย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ย ตกใจแล้วนะ
อุ้ยเสียวเสียว
โดน
<laughs>
ตั้งแต่กูเล่นออบบี้มานะ กูต้องเข้าช่องแอร์ตลอด
อยากชอบเลยวะเขาจะ
อุ้ย
สามารถรอดไปได้หรือไม่
yes yes พี่หนูเห็นทางนั้นนะแล้วหนูรู้สึก เห็น อนาคตที่เป็นหนูไหม
นั่นสิเหมือน The Mimic เลยอะคืออะไรอะ คืออะไรอะเพื่อน
ชี้ทางอย่างนั้นกูแบบ
ใช่ คุณครู หนูจะตั้งใจเรียนจะสอบให้เกรด4แล้วคุณครู เดี๋ยวจะไหว้
คุณครูคะอย่าตีตูดหนู
คุณครูคือเดินเข้าไปไกลมาก
หนูยังอยากจะซิง หนูอยากจะยังอยากจะมีซิงอยู่ครูอย่ายุ่ง
เข้าห้องเข้าห้อง เฮ้ยคุณครูแม่เข้าห้องน้ำไอ้ โอ๊ย ใจได้มา
อีครูเวน เฮ้ย
ตรงนี้นะครับ
มันเข้าห้องน้ำตามเรามา
ใช่
เว้ยเหี้ยกูตุยตูด
<laughs> คือว่าแล้ว
เจ็บคอ เจ็บคอ
จริง ไม่ไหวเลยแบบนี้
เฮ้ยพี่อิงไม่รอหนูอ่ะ
เดี๋ยวพี่ยืนรอเต้น ยืนเต้นรอไหมล่ะ
ผ่านยังไงวะ
นี่ดูมาสเตอร์อิงนะครับทุกคนดูแล้ว
เอาเลยอาจารย์ ไม่แต่อาจารย์ท่านอาจารย์กูยังตาย อุ๊ เป็นไรอ่ะเป็นลมเหรอ
โอ้ โอ้โอ้คืออะไร นี่คุณต้องกระโดดแถวๆนี้ปะมันแบบเป็นจุดที่เริ่มต้น ไอแบบพวกลมอ่ะ เออ
ดูมันผี
อย่าไปสนเสียงนกเสียงกาเลยไปต่อดีกว่า เขาบอกว่าอะไรอ่ะข้างล่างนี้มีเป็ดเป็ด
น่าสนใจดีเนี่ย
ไหนลองลงไปดิ
เชื่อหนูป่ะพี่
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยมีเสียงเป็ดมีเสียงเป็ดคืออะไรเดี๋ยวก็ลงมาเร็ว
เกิดอะไรขึ้นล่ะ
Hello.
อุ้ย
ตัวอะไรมันคือตัวเอียงวะ วายแล้ว เป็ดคลองน้ำ
ตอนนี้ผมกำลังเห็นพี่อิงวิ่งหนีอยู่นะตอนนี้
เฮ้ยอีเป็ดอีเป็ดกาบกาบ นะแล้วทางออกมาอยู่ตรงไหนอะอีเป็ดกาบกาบตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะหนีจากไอเป็ดกาบกาบอยู่นะครับเป็ดกาบกาบอย่าตุยหลังกูเลยรอแล้วคุณเอิญเฮ้ยเสียงมี่มาจากไหนอะเฮ้ยเสียงมี่คืออะไรอะอ๋อ คุณเอิญดูข้างบนนี้ดิ
ฮะ
คุณเอิญต้องมองข้างบนดีๆ
โอ้ โอ้ โอ้โหสควิดเกมเวอร์ชัน2บ่นี่
<laughs>
อุ๊ยทำไมอยู่ดีๆไฟดับพี่อย่าดันประตูน้องดิพี่
อ่ะ
เอาพี่ไม่ได้ดัน อะไรเนี่ยเลเซอร์
ว้าว เลเซอร์ง่ายๆ obby แบบทั่วๆไป
ให้ตายเถอะ Jesus
ว้าว
โอ้โห
กับ
อะไรอ่ะ
ดักควาย
ไม่พี่ดูดิอะไรอ่ะมันเขียนว่าอะไรอ่ะ
ไหนอันนั้นตรงนั้นอ่ะนะห้องวาดรูปใช่แล้วโอ้ยเฮีย
เอากลับเดี๋ยวอะไรอ่ะให้ไปทางนี้เหรอ
ห้องวาดรูปใช่ใช่ใช่
<coughs> รู้สึกเจ็บคอ
เฮียอะไรเนี่ย เขาบอกว่า
พี่หนูดันประตูไม่ได้อุ้ยเหี้ยหุ่นใจเกเรเหรอ
เขาบอกว่าให้ระวังหุ่นไว้ดีๆระวังหุ่นเรื่องอะไรอะ
ทำไมอ่ะมันจะเดินได้พี่ลองไปก่อนดิ
เฮ้ยรอบนี้ต้องไปจัดเจ้าได้แล้ว
ไม่หนูไม่อยากโดนมันสอยตูด <laughs> มันใจเกเรมากเลยพี่ดูท่ามันแต่ละท่าดิ
เออนั่นดิน่ากลัวหน้าตาน่ากลัว
ทำไมห้ามโดน
อุ้ยเกลียดท่ามันมากเลย
แบบ ใจเกเรอ่ะ
ลงบันได เออลงอย่างนี้ก็ดีนะเนี่ยอันนี้ห้องกินข้าว
เป็นแมวอย่างเงี้ยนะ
เฮ้ยเสียงอะไรอะคุณเอิญอุ้ยแสบดากมากอะเสียง แสบดากมากอะคุณเอิญ โอ้โหหวัดดีจ้า คุณ
อะไรหรือ
มาสเตอร์เชฟไทยแลนด์ อย่ามาหลอกหล่อนกูเด้อ
มันจะตุยตูดพี่เอ้ยตัวสีชมพูนี่คืออะไรวะน้ำยาอะไร
สลาม เฮ้ย
น่าเล่นดีฮะ
ข้ามข้ามข้าม
ก็คืออันคุณคืออะไรนะ
แอนติทรอน
พี่แอติพรนะคะยินดีที่ได้รู้จักกันนะคะนะคะ
นะคะเขาบอกให้เราว่ายน้ำ ตกใจหมด โห น้ำนี่ไม่ล้างมากี่ปีแล้วเนี่ย
แต่หนูไม่เข้าใจทฤษฎีของอย่างหนึ่งของออบบี้นะเข้าช่องแอร์จนจะเป็นผีแล้ว
เออผีช่องแอร์ อะไรวะเนี่ย ว้าววิ
ค่อยๆลอยไป
โว้ออกมาจากสระว่ายน้ำ
โอ้สระน้ำมีสาวๆหรือเปล่า
น่าจะมีแต่ผี
ไม่เอาอีผีอะแอนทอนนั่นนะกูไม่เอานะ
ผีบาร์บี้ <laughs> เพราะว่าไปที่รถบัสไปเลยไป ไปคุณเดินไปเร็วไป คุณเดิน
มึงคำพูดอย่างนี้ทีไรกูว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆ
ไปเร็วไปคุณเอิร์ธไปเออพี่ก็รู้สึกเหมือนกัน
มองซ้ายมองขวา
โอ้โหเสียงมาแต่ไกลเลยจ้าคุณครู
โอ้ป่ะนี่
วิอีเป็ดอีเป็ดกับอีครูอติทร
ว้ายตายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอคุณครูหุ่นกับไอคุณครูครัวก็มาคุณ ช่วยกูด้วย
ฮะ เชฟมาด้วยเหรอ
เอออีเชฟก็มาอีมาสเตอร์เชฟ
เฮ้ยมึงมาสองตัวกูก็แหลกแล้วนะเว้ยมึงมาสามตัวกูโทรศัพท์กูไม่นั่นเหรอวะ จุ๊บ this is จุ๊บ จุ๊บ อุ้ยเฮียกูหันด้านหลังแล้วกูแหลกมาก
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
พี่
พี่เข้ารถตู้อย่างสงบสุขแล้วโอ้ยรอแล้วคนเอ้ย เอ๊ ว้าวอ้าวแล้วใครขับรถบัสวะ
ต้องไปไหน
ใครขับรถบัสอ่ะ
ไม่ขับรถบัสอ่ะ
ผี อุ้ยเป็ด
นี่ไง
พี่เกลียดเป็ดมากเป็ดใจเกเรที่สุดแล้วมั้งเนี่ยดูดิ
ไหนอะพี่
ดูหน้ามันดิ
จะตุ๋ยตูดใครปะเดี๋ยวลูก
อุ้ยเพื่อนๆกำลังจะแบบหนีออกจากโรงเรียนกัน
ขอให้เพื่อนเพื่อนโชคดีนะคะค่ะค่ะ